คาถาบูชาพระสีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอให้สมความปรารถนาขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 สาธุสาธุสาธุ